สวัสดีครับ วันนี้จะพามา ดู วิ่งลุยฝนครับวันนี้ มาวิ่งที่เมืองพลครับ ทีมงานโอฬารครับแมคโคร ดินแดงครับ โคตรลื่นครับนี่ ฝนตกก็ยังวิ่งอยู่ครับ ตกแบบวิ่งยากๆครับ ลื่นแน่ครับแบบนี้ ทำงานหน้าฝนจะลำบากนะครับ แต่ก็จำเป็น จะพาไปดูที่ บ่อดินครับ จะขึ้นบ่อได้ไหม จะลื่นไหมครับ มาดูกัน มีแต่รถหล่อครับ ช่วงหน้าฝนรถก็เยอะๆหน่อยครับ เพราะ งานก็ไม่ค่อยจะมีครับช่วงหน้าฝน งานสี่สิบไร่เหมือนเดิมครับ นี่คือสุดท้ายแล้วครับ เอาแค่ดินหมดครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ครับ ดินหาไม่ได้แล้วครับ ไปครับ ไปดูหน้างานกันครับ หน้าบ่อจะเป็นยังไง วันนี้ก็เพิ่งล้างรถมาครับ แต่ก็เลอะเหมือนเดิมครับ ดินแบบนี้ระวังมากเลยครับ ลื่นแบบดีไม่ดีน่าจะ แต่ว่ามันน่าจะแห้งเร็วอยู่ครับ ขอแค่ไม่ตกมาอีกครับ เหนื่อยเลยครับ งานนี้รถดำ ฟรีทิ้งอย่างเดียว วิ่งผ่านนาเลยครับ เท่าแก่ลงทุนซื้อทางเลยครับ ซื้อทางซื้อบ่อ เคลียร์ตำรวจหมดเลยครับ เนี่ยครับ นาก็ ดำไป แบบนั้นเลยครับ อันนี้ก็ฝนตก น่าจะขึ้นบ่อได้อยู่นะครับ เพราะว่าผ่านไปหลายคันแล้ว แต่ว่ารถผมไม่มีดอกยางนี่ หนักครับ เดี๋ยวพาไปดูดินครับ ยังรินมาอยู่ครับตกรินมาปล่อยๆครับ นี่ครับดูนะโอ้โห ลำบากใจเลยครับ กำลังลื่นดีครับแบบนี้ กินตับครับ จะพาไปดูครับ จะพาไปดูที่ทีด้วยครับ น่าจะวิ่งได้ครับเพราะว่าแมคโคร ไม่ได้ถอยลงไปเยอะครับแต่ว่าก็พอดันกันขึ้นมาได้แต่ว่าไม่เปียกครับ พอวิ่งได้ครับ แต่ว่าฟ้าร้องแล้วครับ นี้ผ่านไปแล้วสองบ่อนะครับ บ่อใหญ่มากเลย สุดแขนครับสองร้อย ถ้าตกแบบนี้ทั้งวันก็วิ่งไม่ได้ครับแต่ว่าถ้า ตกมาแป๊บเดียวก็วิ่งได้ครับสบายมาก วิ่งตอน ข้าวเพิ่งหว่านครับเดี๋ยวนี้ดูข้าวครับ จนหว่านปุ๋ยเสร็จแล้วครับนี่ คิดหนักแล้วครับ จะถอยลงเปียวทีนี้ ขอแค่อย่าลื่นก็พอ อันตรายครับ เพราะถอยลงบ่อครับ มาดูล็อกกี้คันนี้ครับ แต่ว่าน่าจะขึ้นได้สบายนะครับ ดูทางครับ เปียก <laughs> แต่ก็ได้ลุ้นครับ เผื่อได้ช็อตเด็ดครับ ดูครับ จะขึ้นสบายไหม ไปแล้วครับ ไม่มีลื่นครับ ไปได้ครับ มารอดูรถผมนะครับ จะขึ้นได้ไหม เบาๆหน่อยครับ เบาๆหน่อย ดินใกล้จะหมดแล้วครับ อีกวันสองวันน่าจะหมดครับ เอาตามดินหมดครับนี่ ไปครับ น่าจะสบายสบายครับนี่ ไม่น่าจะลื่นแล้วครับ ไปครับ สบายเลยครับ ตกมาแค่นี้พอว่าครับ อย่าตกมาแรงมาก เดี๋ยวจะพาไปดูหน้างานนะครับ ที่เท